เพื่อวันพรุ่งนี้ จะไม่ได้พบกันเก็บสิ่งเหล่านั้นของวันที่เคยสดใส ถ้อยคำ ที่ต้องไกลเราจะได้พบกันไหมอย่างที่ใจ ต้องการ
อ่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรนะเต้น เต้นสุดยอด เต้นเก่งมาก
ว้าไม่ใช่คือ ก็คือ แต่ไม่ได้กลัวที่จะไม่ร้องไห้นะครับ แต่แค่เหมือนแบบ มันวันดีๆไม่อยากไม่น่ามาร้องไห้ด้วยกัน <laughs> ก็ ใช่ไหมก็ ก็อยาก อืม เอาสิ่งที่เต้นไม่ได้พูดเมื่อวานแล้วกันครับเต้นก็ก็อยากจะขอบคุณเวซินี่ซิซินี่ทุกคนนะครับที่ จริงๆเลยที่ให้ที่ support เต้นตลอดเวลาและที่ให้คำพูดว่าเต้นอยากจะทำอะไรทำเลยเดี๋ยวพี่ support ให้หรือเต้นไม่ต้องกลัวแบบมีพวกเราอยู่ตลอดเต้น คำพูดอาจจะเป็นคำพูดสั้นๆที่แบบทุกคนคิดมันไม่ได้แบบ ชื่อมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อย อาจจะแค่คำพูดผ่านๆแต่คือแบบ คำพูดคำพวกนั้นแบบ <laughs> คือ มันช่วยให้แบบ ผมแบบทำต่อได้ทุกๆครั้ง จะมีอะไรที่แบบ ยากขนาดไหนก็รู้สึกว่าโอเค เราทำได้เรามีคนที่แบบ support เราตลอด ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะน้ำมูกไหลเต็มเลยเราแป๊บนึงครับ โอเคเรามาเล่นแก๊สกันต่อ ว้าว แล้วก็ เอิ่ม วันนี้ อยากจะขอบคุณ เอส เอ็ม True แล้วก็ขอบคุณ เอส เอ็ม Entertainment แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ที่อยู่เบื้องหลัง หัวเราะเลยอ่ะ อันนี้เต้นพูดจากใจจริงครับ ไม่มีเม้น ไม่เชื่ออีก นี่ทุกคนถ้าแฟนๆคนอื่นเขาเห็นพวกเราแบบร้องๆหัวเราะเขาคิดว่าพวกเราแบบ บ้ากันมากเลยนะครับ โอเคเราเราอย่าเพิ่งหัวเราะเร็วเพราะเราหัวเราะเร็วมากเดี๋ยวดูแบบไม่ปกไม่ปกติ ก็เอ่ออยากจะขอบคุณพี่ๆเบื้องเบื้องหลังทุกคนเลยแบบ เราอาจจะไม่เห็นกันแต่ทุกคนแบบ นอนดึกกันมากเลย ทุกคนก็เตรียมตัวอย่างแบบ รอบนี้อาจจะทุกคนอาจจะคิดว่าโอ้มันเป็นแค่แฟนคอน แต่จากที่เต้นเห็นเบื้องหลังทุกคนแบบพี่ทีมงานทุกคนเขาแบบมาซ้อมกับเต้นถึงประมาณตีสามตีสี่ทุกครั้งเลย แล้วก็มาเช็คทุกอย่างแบบทุกคนแบบทำให้เต็มที่มากแต่ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆหรือว่าพี่ๆ staff ที่ช่วยเหลือเต้นทุกคนทุกคนเขาแบบทำให้เต็มที่มากอยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ